เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จาก Joystick และวิดีโอ gameplay ของ Evolve นะครับ เรายังอยู่ใน แมตช์ ฝึกฝีมือกับ
จะบอกว่า
โกไลแอด Tiger Skin skin เสือโคร่ง
ผมเจอผมเล่นแรงคนเดียวแล้วผมเล่นโกไลแอดนะตายแบบตายเสียงมากอะ
ลายใหม่ที่ผมชอบมากโดยส่วนตัวเป็นพิเศษ และยังอยู่กับสมาชิกชาว
คือแม่งแบบ
Evolve Thailand น้องเติ้ล
อาวุธ ช้าเคลื่อนที่ อาวุธช้าแบบ
คุณกุนัทแล้วก็คุณโหน่งนะครับ
มันไม่ได้เลยวะ
เปลี่ยนโหมดการเล่นเปลี่ยนอารมณ์กันมาบ้าง
ผม โคตร
อันนี้เป็นโหมด
ทั้ง
Nest นะครับ เป็นโหมดที่ผมไม่ได้อัดวิดีโอนานมากละ โหมด Nest เนี่ยจะเป้าหมายของโหมดเนี่ยจะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แค่การฆ่ากันระหว่าง
ไอ้ก็มันไม่ขับเครื่องนี้
hunter และ monster ธรรมดา แต่จะเป็น เป้าหมายของโหมดนี้จะเห็นว่ามุมบนซ้ายเนี่ยจะมีรูปไข่นะครับอยู่ 6 ฟอง นั่นคือการที่ hunter จะต้องบุกมาทำลายไข่ 6 ฟองที่มีอยู่ในฉากทั้งหมดให้ได้นะครับ
แบบนี้มันช่วยได้แล้ว
monster คือตัวโกไลแอดของผมเนี่ยจะตายหรือไม่ตายก็ได้ แต่ถ้าไข่ถูกทำลายหมด ผมจะแพ้ ในขณะเดียวกัน
มันเป็นประสบการณ์ที่ผมลืมไป
เป้าหมายของ monster มีเพียงอย่างเดียว คือขัดขวางการทำลายไข่โดยการฆ่า hunter 4 คนให้หมด นะฮะ แต่จุดพลิกเกมมันมีอยู่ตรงที่ว่าไข่ทั้ง 6 ฟองเนี่ยสามารถถูกฟักออกมาเป็นมินิโกไลแอดได้ฮะกลายเป็น minion ลูกสมุนได้นะครับ ซึ่งจะช่วยทำความเสียหายแล้วก็ ค้นหาและโจมตีเหล่า hunter ให้กับตัว monster ได้แบบอัตโนมัติเลย จะสังเกตว่าไข่แตกไปแล้ว1ฟองนะครับ ขึ้นเป็นรูปกากบาท นั่นหมายความว่า hunter ทำลายไปได้แล้ว1ฟอง ในขณะที่ผมพยายามจะ หาอะไรกินและ Evolve เป็น stage ที่2 บิวถนัดอันเดิม Fire Breath Leap Smash และ Rock Throw 3 แต้ม 2 1 และ 0 เสียงคำรามของโกไลแอดนี่มันเข้ากับ skin เสือจริงๆกินแล้ว
ตานี้ผมแหลกว่ะ มันแหลกแบบยังไงไม่รู้อะ
ได้ armor มา นิดหน่อย จุดเขาเรียกว่าจุดเด่นของโหมดนี้นะครับ คือการที่จะ เลือกที่จะฟักไข่ฟองไหนออกมาเป็นตัว นะครับ แล้วก็ช่วยเราในการต่อสู้เนี่ย ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากครับ ไข่บางฟองอยู่ในทำเลที่ ดี ไข่บาง ไม่ใช่ว่าดีหรือไม่ดี ง่ายต่อการป้องกัน บางฟองอยู่ในจุดที่ยากต่อการป้องกันนะครับ หรือไข่ที่ถูกทำลายไปแล้ว เสียเลือดไปแล้วบางส่วน เมื่อ
แป๊บเดียวไข่เป็นฟองแล้ว
ฟักก็จะกลายเป็น monster ที่เลือดเต็มก็จะดีกว่าเนี่ยครับ
โหดมาก
สังเกตว่าไข่ถูกทำลายไปแล้ว 3 ฟองอย่างรวดเร็ว แล้วผมฟักฟองที่ 4 ขึ้นมาเป็นตัว นะครับ สังเกตว่าพอฟักขึ้นมาปุ๊บ ลักษณะสัญลักษณ์จะไม่ใช่รูปไข่และที่มุมซ้ายบน แต่จะเปลี่ยนเป็นรูป monster โกไลแอดแทน และมันจะทำหน้าที่เป็นจรวดนำวิถีพาเราไปหา monster ที่อยู่ใกล้ที่สุดทันที ผมก็เดินตามไปเลยครับ ชิวๆ อันนี้ในทีมมีสมาชิก Evolve Thailand 3 คนอย่างที่ว่านะครับ คุณโหน่งเล่นเป็นสลิม แล้วก็เจอสปอร์ก่อนเลยอย่างแรก นี่ลูกกระจอกผมวิ่งใส่แล้ว เกิดการตะลุมบอลกันเป็น2ต่อ4แล้ว แมตช์นี้ไม่ใช่1ลุม4 Leap Smash เข้ามา ไข่ผมเพิ่งแตกไปอีกใบครับ ตอนนี้เหลือไข่แค่2ฟอง ฟองหนึ่งยังเป็นไข่อยู่ ฟองหนึ่งเป็น monster monster ยังทำหน้าที่อยู่ ล็อกโทลูกนี้ไม่โดน Leap Smash มาโดนใครบ้างหรือเปล่า สปอร์ยังคงก่อกวนครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณโหน่ง I'm not gay ซึ่งเล่นเป็น medic สลิมอยู่เป็นประจำค้นพบในแมตช์นี้ก็คือว่าสปอร์ครับไม่มีผลกับ minion ครับ ไม่มีผลกับโกลแอดลูกน้องครับ คือไม่ว่าจะยิงสปอร์ไปเท่าไหร่โอเค ผมอาจจะรำคาญมองไม่เห็นหน้ามืดจริง แต่สำหรับ minion แล้วมันไม่มีผลฮะ มันเดินใส่อย่างเดียวเลยครับ และก่อกวนได้ดีมากครับ ตอนนี้แต่ละคนถูกอัดกันน่วมนะฮะ ผมกำลังนี่มองไม่เห็นก็ตีมั่วตีซั่วไปเรื่อยนะครับ จะตะปบไม่โดนครับล่วงลงไปเอาไอตัว support ล่วงลงไปแต่หายไปแล้วฮะ หายไปแล้วผมหาไม่เจอเอาเคลี้ยงหินใส่ลูกนี้มีคน down หรือเปล่าไม่มีมีคน down อยู่แล้วด้วย ผมตะปบมาลูกนี้
เข้ากูเหรอ
มีคนนอนอยู่เมื่อสักครู่เห็น Assault ครับคุณกูนัทจะตะปบไม่โดนเปิด shield ป้องกันตัวเองอยู่แล้วมีใครนอนกองอยู่ตรงนั้น น่าจะเป็น medic แล้ว medic ตายไปแล้ว และลูกน้องผมก็ตายไปด้วยครับ ตอนนี้เหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นไข่ฟองสุดท้ายฮะ และเหลือผมซึ่ง armor หมด และเลือดกำลังถูกเผาไปอย่างรวดเร็วมีคน down ไปอีกหนึ่งคน โอ้ orbital ลงหัวลูกนี้ลดไปอีกเกือบช่อง ตาย โอ้โดนน้องมีคนโดนหญ้ากัดย่างงับครับ แล้วผมก็ไปตะปบให้ down ลงไป คุณกูนัทเป็น Assault ตบลูกนี้ตายไปเรียบร้อย เหลือใครอีกสักคนไม่แน่ใจเหลือเดซี่หรือเปล่า เดซี่กำลังจะไปช่วย
ไอ้เหี้ยเดซี่
Assault ลุกขึ้นมาจนได้ครับแหมวินาทีสุดท้ายไม่ทัน เดซี่นี่ตัวสารอันนี้ bug ครับพุ่งมาได้ยังไงไม่รู้ และ Assault หายไปเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่คนเมื่อสักครู่ไม่ใช่ Assault นะครับ เป็น support นะครับลุกขึ้นมาตะปบเดซี่ตายได้
โอ้ผมแรง
แล้ว support หนีไปแล้วฮะ หนีไปไหนไม่รู้ครับ หาไม่เจอไม่ได้อยู่ในบริเวณ และไข่เหลือฟองเดียว และ support คนที่หนีไปได้เป็นแฮงค์นะครับ ซึ่งทุกคนก็รู้กันดีอยู่ว่าแฮงค์มีท่าไม้ตายเป็น Orbital Strike ซึ่งสามารถเรียกจรวดจำนวนมากลงไปที่ตำแหน่งบริเวณใดบริเวณหนึ่ง ถ้าแฮงค์เรียกระเบิดลงไข่
แล้วตอนนี้ไอ้แฮงค์ก็
ไข่พังแน่นอนฮะไข่แตก
ไลฟ์สด ด้วยนะ
ผมต้องรีบ
แม่งเลย
ลุดหน้าหาไข่ให้เร็วที่สุดนะฮะ ตอนนี้ระหว่างทางก็กินพยายามกิน armor ไปด้วย
เห็นแล้วเชี่ยว่าเดซี่แม่งวิ่ง
จะทันหรือเปล่า จะโดน orbital ลงไข่หรือเปล่า ปรากฏว่าไข่ฟองนี้อยู่ในพื้นที่ที่ง่ายต่อการป้องกันครับ อยู่ในถ้ำครับ orbital ไม่สามารถเรียกลงมาได้นะฮะ ก็กลายเป็นโชคดีสำหรับผม ผมจึงรีบฟักเลยทันที เพราะให้ผมมานั่งหา ฮันเตอร์เนี่ยผมหาไม่เจอแน่นอนฮะแต่ ลูกน้องสามารถหาได้ครับลูกน้องหาได้อย่างรวดเร็วง่ายดายด้วยนะฮะวิ่งใส่เลยฮะไม่ว่า monster ไม่ว่า hunter จะหายตัวอยู่หรือไปแอบอยู่ตรงไหนของ map ครับ ลูกน้องเรานำวิถีครับเจอแล้วครับเหลือเวลาอีก4 3 2 1 hunter ที่เสียชีวิตไปทั้งหมดเมื่อกี้กำลังจะโดดลงมาแล้วผมกำลังจะเจอศึกใหม่อีกครั้งแล้ว armor ผมเกือบเต็มแม้ว่าเลือดจะเหลือเสียไปค่อนข้างมากแต่ไม่มีปัญหาก่อนอื่นต้องเก็บ เจ้า support ตัวป่วนตัวนี้ให้ได้ไฟเวสไปเผาเขาลงน้ำครับไฟลงน้ำไฟดับครับเขาเรียก Orbital Strike มาแต่ดีครับไม่โดนใครเลย ผมกำลังหาไม่เจออีกแล้วฮะมีปัญหาตลอดการลงน้ำเนี่ยนอกจากทำให้ไฟดับยังช่วยกลบรอยเท้าของ hunter ด้วยฮะและ hunter โดดลงมากันแล้วครบทีม4คนพร้อมกับเดซี่เป็นตัวแถมด้วยนะครับ ผมล็อกโทรไปก่อนเลยเปิดไปเห็นใครกำลังถูกชิวอยู่ มีชิวอยู่อย่างนี้ต้องเป็นคนสำคัญแน่นอนและ down ไปได้เรียบร้อยคนที่2เครื่องหินใบโดนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ผมมีสปอร์อีกแล้ว ผมแคมป์ศพอยู่ฮะน่าจะมีคนมาช่วยไม่ให้คนที่ down ลุกขึ้นมาได้และก็จริงๆด้วยฮะมีคนมาช่วยจริงๆฮะผมยังตามระบบอยู่เป็นแม็กกี้ซึ่งเป็น bot เป็นไม่มีคนเล่น down แม็กกี้ไปได้ ใครเหลือเลือดโอ้มีคนเหลือเลือดอยู่เล็กนิดเดียวฮะนี่เป็นคุณโหน่งครับหินอัดลูกนี้เรียบร้อย down ไปอีกหนึ่งคน ยังเหลือใครอีกบ้าง ยังเหลือใครบ้าง Orbital Strike ลูกนี้ไม่โดนและตะปบไปป้าบโดนเข้าไปที่ support เรียบร้อยครับ โดนนั่งตะปบจนตายมีคนหนีไม่ได้อีกแล้วอ๋อเหลือเดซี่คนเดียวเหลือเดซี่เป็นผู้โชคร้ายเผาไฟใส่และปิดเกมชนะมาได้อย่างฉิวเฉียด ก็เป็นบทเรียนสำคัญครับของคุณโหน่งในวันนี้ที่ไม่ควรจะเอาสปอร์มาเล่นกับบอทนะครับ
ฮะอะไรนะ
โอเควันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามหวังว่าคงจะได้ความบันเทิงหรือกลเม็ดเคล็ดลับ
ทำไมทำไมนะ
trick ต่างๆไปใช้ไปบ้างไม่มากก็น้อยแล้วไว้พบกันใหม่กับ
อะไร
gameplay มันๆในตอนหน้าของ
ทำไมอ่ะ
Evolve อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อ๋อเออว่ะ เออบอทมันมองเห็นใช่ไหม อืม